ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พามาชมต้นทุเรียนมูซันคิงต้นนี้ครับ อายุก็ราวๆ2 ปีนะ ผมใช้วิธีเสียบข้าง ผมไม่แน่ใจครับว่าอายุของมันคือวันที่เท่าไหร่ที่ มันตรงๆเลย เพราะว่าผม กะประมาณนะครับ เพราะว่าผมเสียบข้างเยอะมากครับ เสียบเรื่อยๆครับ มันก็ติดกับต้น ทุเรียนน่าจะเป็นพวงมณีเนาะ พวงมณีให้ผลผลิตแล้วครับ ประมาณ 8-9 ลูก ซึ่งเป็นพวงมณีปีแรกครับ เรามาดูต้นทุเรียนมูซันคิงกันครับต้นนี้ จะเห็นได้ว่า ตอนแรกมันจะเป็นแปลงเพาะต้นทุเรียนต้นกล้านะ แล้วผมก็ทำการเสียบข้างเพื่อลองฝีมือ สุดท้ายแล้วผมย้ายออกไปหมดแล้วครับ ต้นเพื่อนๆมันก็เหลืออยู่ต้นเดียวเป็นพันธุ์มูซันคิง ซึ่งผมเอายอดจากอาจารย์มา ระยะห่างของมันจากมูซันคิงไปยังต้นพวงมณีต้นนี้ก็ราวๆสัก 4 เมตร ไม่น่าจะถึง 4 เมตรดีครับ 3 เมตรกว่าๆถึง 4 เมตร ผมลองก้าวดูแล้วประมาณ 4 ก้าว ก้าวยาวๆนะฮะ ประมาณ 4 ก้าว เราไปดู สองต้นกันครับ ในทรงพุ่ม ครับเพื่อนๆครับ กิ่งมันก็ใหญ่ประมาณนี้ เกือบจะ ท่อ4 หุนน่าจะได้เนาะ น่าจะได้ แล้วก็ผมก็ซอยกิ่งให้มันเหลือน้อยลงครับ กิ่งนั้นจะเป็นกิ่งชันขึ้นไป เดี๋ยวก็ต้องมีการตัดแต่งอีกทีนึงครับ แล้วก็คุมยอดไป1 ครั้ง อยู่ตรงปลายๆครับ คุมไปแล้วมันก็แตก ทรงพุ่มออกข้างนะ ระยะ2 ปี 2 ปีทรงพุ่มมันเริ่มชนครับ ตรงนี้มันจะติดกับ ต้นเงาะ คาดว่าเดี๋ยว อีกสักพักผมจะเอากิ่งเงาะทางนี้ออก เพื่อให้มันขยายทรงพุ่มได้มากขึ้น แล้วก็ได้รับแสงได้ เพิ่มขึ้นครับ ครับมาดูส่วนของ ที่มันติดกับต้นพวงมณีนะ ก็กิ่งก็ชนกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการซอยกิ่งพวงมณีออกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ซอยกิ่งของ ต้นมูซันคิงออกด้วยครับ อย่าให้มันชนกันมาก แล้วก็พยายามขยายกิ่งข้างใน เพื่อที่จะให้มันกิ่งใหญ่ มีอาหารสะสมได้เยอะขึ้น ปีนี้ก็ได้ผลผลิต 8-9 ลูก ก็ ระยะก็ ยังไม่ถึง2 เดือนดีครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งต้นกันนะ ครับ พาเพื่อนๆมาชม ต้นทุเรียนเสียบข้างหมอนทองกันบ้าง ต้นนี้ก็เสียบข้างแกะแผลไปเมื่อวันที่ น่าจะราวๆวันที่ 16 กันยาปี 62 ครับ 16 กันยาปี 62 กิ่งพันธุ์หมอนทองนะ ก็ต้นใหญ่ใช้ได้แล้วครับ 2 ปี 2 ปีกว่าๆกันยานี้ก็จะครบ 3 ปี ส่วนสูงก็ไม่ได้ คิดแล้วครับ เพราะว่ามันตัดยอดไป 2 รอบ คุมยอดไป 2 รอบครับ ยอดหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ คุมทีนึงแล้วก็คุมข้างบนอีกทีนึง มันก็ มีการซอยกิ่งครับ ซอยกิ่งแล้วก็มันก็ออกข้างครับทรงพุ่มก็ชนกับหมอนทองต้นใหญ่นะอายุ 5 ปี 5 ปีกว่าๆแล้ว ผลผลิตปีนี้ได้ 20 ลูกครับ ทรงก็บุดๆเบี้ยวๆเพราะว่ามีการแตกใบอ่อน ดูแลใบอ่อนไม่ทันครับ ก็ปล่อยมันครับ ได้แค่ไหนแค่นั้น ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาชมระยะที่มัน ไม่เหมาะสมในการ ปลูกทุเรียนเนาะ เนื่องจากชนกิ่งมันชนกัน หลังจากนี้ก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งครับ เพื่อไม่ให้มันชนกันมากกว่านี้ เพราะว่าถ้ากิ่งมันชนกันมันจะทิ้งกิ่ง กิ่งข้างล่างมันจะทิ้งไปเรื่อยๆครับ ต่อให้เราคุมทรงพุ่มไม่ให้สูงเท่าไหร่ ข้างล่างมันก็จะทิ้งครับ เนื่องจากมีการบดบังของแสงนะ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ